สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆวันนี้ผมมีรถมือสองราคาเบาๆสักคันเลยนะครับ คันนี้เป็น Ford Fiesta นะครับ ตัว S ตัวท็อปสุดแฮชแบ็กปี2012รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยใส เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เป็นเพื่อนพี่ๆใครสนใจห้ามพลาดนะครับ ใส่แฮชแบ็ก5ประตูขายอยู่สายต้นๆนะครับ100,000ต้นๆรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วน เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่มีค่ะ ภายในสวยสะอาดนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้นานๆว่าจะมีมาสักคันหนึ่งนะครับ Ford Fiesta นายเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุดภายในสวยสะอาด เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับไมล์น้อยนะครับ120,000 กิโลเมตร แอร์เย็นเพลงเพราะ ขับทางไกลและสบาย ประหยัดน้ำมันนะครับดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ มีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยเป็นเพื่อนที่พี่ใครสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับเบอร์ติดต่ออยู่ในช่องแล้วนะครับล้อยางช่วงล่างดีนะครับ เอาไปขับใช้งานได้เลย ใต้จังหวัดเนี่ยมีบริการส่งถึงบ้านนะครับอย่างไรก็ฝากกดติดตามแบงค์รถมือสองกับผมด้วยนะครับ โอเคครับผม